ก็สำหรับตัว Honda gx35 นะครับ อาการที่มันเร่งวูบนะครับ เร่งวูบหรือสตาร์ทยากนะครับ หลักๆเลยครับ คาร์บูเรเตอร์ครับ คือคาร์บูเรเตอร์นะครับ ถ้าใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนผสมน้ำมันมันจะหนาจะบางบ้าง บางทีมันขึ้นขึ้นลงลงครับ มันไม่ค่อยเสมอแล้วครับ เราก็ต้องมาล้างคาบูปรับจูนเอา ตัวนี้นะครับ อาการเร่งวูบ สตาร์ทยากนะครับ ก็มาผมก็จับล้างคาบูก็ปรับจูน ที่ปรับจูนคาบูมันจะอยู่ด้านบนนะครับ มันจะต้องใช้ตัวขันพิเศษนะครับ ตัว gx35 มันก็จะเป็นหัวไขควงนี้ครับ นี่หัวจะเป็นรูของมันนะครับ มันก็จะเป็นหัวไขควงพิเศษเลยครับ ไว้สำหรับจูนของมันโดยตรง เพราะตัวนี้เป็นเครื่องแท้นะครับนี่ครับ ก็แท้เลยครับ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ อาการเร่งวูบบ้าง สตาร์ทยากบ้าง ก็เป็นคาบูครับ น้ำมันน้ำมันบางทีมันสกปรกครับ มันก็ปกติของมันครับ โอเคครับ